เวอร์แพนแลนสไลด์ซับล่าสุดใหม่ละลายไวกว่าเดิม ชาวสวนชาวนาชาวไร่บอกใช้แล้วถูกใจดอกผลใหญ่เหลือเกิน พี่น้องไทยช่วยกันใช้อินทรีย์พี่น้องไทยช่วยกันใช้อินทรีย์ผลผลิตมากมี แถมปลอดภัยเหลือเกิน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทำงานของ3เกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ นวัตกรรมใหม่ใช้ไรกว่าเดิม ซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนอะมิโนเวอร์แพนคอโตซานสูตรโอลิโกแซคคาไรด์ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจ และสารปรับปรุงดินตราหญิงเกษตร วันนี้เรายังอยู่ที่ทุเรียนถิ่นหนาวครับที่จังหวัดเชียงราย เราอยู่กันที่หมู่ 9 ครับ บ้านทุ่งหลวงนะครับตำบลแม่ยาวอำเภอเมือง จังหวัดเจียงไฮ้ครับ พี่น้องครับวันนี้มีโอกาสที่ได้มาพบกับเจ้าของสวนที่มีความมุ่งมั่น อยากจะเปลี่ยนสวนตัวเอง ซึ่งจากเป็นสวน ปลูกกล้วยนะครับ แล้วก็มาเป็นสวนทุเรียนหมอนทอง ซึ่งทุเรียนหมอนทองของเขาเนี่ยปลูกมาตอนนั้นปลูกได้ประมาณอายุ 2 ปีนะครับแต่เจ้าของสวนนี่บ่ได้ดูแลอย่างทั่วถึง ใส่ปุ๋ยก็น้อย ดูแลบัดตามใจที่ต้องการนะครับ เนื่องจากเวลาเหลืออย่างแล้วแต่ แต่ที่สำคัญครับ ทุเรียนที่เรียกกันว่านะครับ ตายก็บ่ตาย โตก็บ่โตใหญ่ก็บ่ใหญ่นะครับที่สำคัญก็คือว่านะครับใบเหลือง
ครับ ครับ
ล่อแร่ล่อแร่ไปเหี่ยวเมื่อใดยังบ่ฮู้เลย
<laughs> ครับ
ที่สำคัญครับ เจ้าของสวนค้นคว้าหาเรื่องจนเจอ ไปเจอใน Facebook นะครับ ไปปะท่านนุชนาถนวลฝ้ายนะครับ แนะนำ3เกลอเวอร์แพนให้ฟัง ซื้อมา1ชุดปรากฏว่าช่วยชีวิตรอดมาได้ แต่ปรากฏหลังจากนั้นครับ เจ้าของสวนเองเนื่องจากว่ามีแต่ความรักในการปลูกทุเรียน แต่ปรากฏว่าบำรุงบ่ถึงแหมดอกร่วงครับ อายุ 4 ปี แทนที่จะได้ผลผลิต แต่เจ้าของสวนก็ยังภูมิใจกับนวัตกรรมใหม่ ซึ่งใช้เมื่อปลายปี 67 และถึงปัจจุบันนี้มิถุนายน เขาบอกว่า โอ้โห เห็นใบเห็นกิ่งก้านสาขา แต่ที่สำคัญเขาบอกว่าปีหน้าเอาเต็มที่กับ3เกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ เพื่อให้ได้ผลสักทีหนึ่งเป็นอย่างไรมาพบกับเจ้าของสวนครับ สวัสดีครับนี่ครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ช่วยแนะนำตัวสักหน่อยนะครับว่าชื่ออะไรอย่างครับเป็นไผอะไรครับ
ครับ ผมนายสนองกันทกำแหงครับผม ชอบทำทุเรียนแล้วทีนี้บ่มีความรู้ <laughs> ก็เลยปลูกไปกับปลูกก็ตายก็ตายครับที่อาจารย์เกริ่นไว้ครั้งแรกอะครับผม
ครับ
ปลูกได้2 ปีก็นั่งแท่นเหลือง
นั่งแท่นเนาะ
ครับ
การนั่งแท่นนี่คือเตรียมตัวสำหรับฌาปนกิจเนาะ
ครับ
<laughs> เตรียมตัวตาย
ครับ
ตอนนั้นอันไอ้สนองนะครับเนาะ ผมขอถามหน่อยเถอะว่า ตอนนั้นตี้ของเขาเนี่ยมันกี่ให้ครับเนี่ยที่เขาปลูกทุเรียน
ประมาณ 4 ไร่ปลายครับ
4 ไร่ปลาย
ครับ
ตอนนั้นปลูกอย่างอยู่ก่อนที่เขาจะปลูกทุเรียน
ปลูกกล้วยครับ
แล้วจะได้ถึงมาปลูกทุเรียนครับ
เพราะว่าชอบกินทุเรียนตอนนี้บ่มีองค์ความรู้ที่จะมา พัฒนามันแล้วมันปลูกแล้วก็ตายปลูกก็ตายแล้วมันติดดินมันต่ำแล้วมันแจะครับ
และตี้นี่มันเป็นตี้แจ๊ะเป็นตี้น้ำนะครับเนาะเป็นตี้แจ๊ะแม่นี่นะ
ครับ ครับ
แล้วเราปลูกกล้วยเพราะเราชอบอยากกินทุเรียน
ครับ
ก็เลยเอามาปลูกตอนนั้นต้นมันอายุสักมันสูงต่ำขนาดไหนที่เรามาปลูกเริ่มต้นอ่ะ
ชอบ ประมาณ50-60 เซนครับ
50-60 เซน
ครับ
นี่ก็ถือว่าจริงๆมันกับมาตรฐานนะ
ครับ
สำหรับการเจริญเติบโตแล้วเราปลูกไปนะดูแลจะได้ครับ
ครับ ตอนแรกๆก็บ่ได้มีความรู้แล้วก็ปลูกไว้แล้วก็ทีนี้ มันก็บ่ใหญ่ ก็ใส่ปุ๋ยเหมือนใส่เตือประมาณสัก2 เดือน 3 เดือนมาใส่ปุ๋ยทางดินแล้วนี่บ่มีก็เลยเสาะหาว่าอย่างที่มันจะมาใจกับทุเรียนได้ก็เลยในดูในเฟซ ก็เลยสั่งในเฟซมาอีกประมาณเดือนหนึ่งคุณเจี๊ยบก็มาที่บ้านนี้เลย
อ๋อ
วัวแผ่นมาที่บ้าน
คุณเจี๊ยบรู้ว่าเราสั่งมา
ใช่ครับ
เลยมาติดตามต่อผล
ครับผมครับ
ถูกครับ ตอนนั้นตอนที่เขามานั่นไอ้อย่างมาเกิดขึ้นกับทุเรียนเขาพ้องครับ
ตอนนั้นมันเหลืองมันต้นน้อย
ตอนนั้นอายุกี่ปีละ
<coughs> 2 ปีปลาย
2 ปีปลาย
ครับผม
ครับ2 ปีกว่าๆนี่นะ
ครับ 2 ปีกว่า
แล้วก็ทุเรียนเกิดอาการ
เหลือง
เหลือง
เหลืองแล้วบะใหญ่บะโตครับ
และโรคที่เกิดขึ้นกับทุเรียนตอนนั้น
มีชลา
เชื้อรา
ครับผมมันเป็นจุดเป็นจุดแล้วเหลืองนะฮะ
เหลือง
ครับ
ตอนนั้นมันยังมีกล้วยอยู่ก่อนที่มันเป็นเกิดไฟทอปเนี่ย
มีอยู่ครับกล้วยที่ขุดจากร่องเนี่ยมาถมบนนี้แล้วเนี่ยมันก็ออกมา
ครับ
มันก็อยู่ในป่ากล้วย
หมายความว่าทุเรียนอยู่ในป่ากล้วย
ครับผม
กล้วยที่ล้อมรอบทุเรียนหมด
ใช่ครับ
ก็หมายความว่ามีปัญหาละนะครับ
ใช่ครับ
โรคจากกล้วยไปติดทุเรียน
ครับ
ทุเรียนดูแลบ่ดีบ่ได้กินปุ๋ยกินยา
ครับ ครับ
ก็เสียหาย
ครับ
พอเอามาใจชุดแรกเกิดอย่างขึ้นครับ
ก็ ประมาณสักเดือนหนึ่งเนี่ยผมก็ฉีดทุกเสาร์อาทิตย์ว่าว่างวันไหนวันว่างวันเสาร์ผมก็ฉีดวันเสาร์เลย
อาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์ละครั้ง
ครับ
แล้วก็ฉีดแล้วก็ประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็ที่นี่มันก็จะหันผลแล้วก็เนี่ยมันก็จะแตกยอด แตกยอดแล้วที่มันก็จะออกมาพร้อมกัน
พร้อมกัน
แล้วใบก็จะใหญ่ด้วย
ใบใหญ่ขึ้น
ครับใบใหญ่ขึ้น
อันนั้นหันตั้งแต่ครั้งแรกที่มาใจ
ประมาณเดือนหนึ่ง
ประมาณเดือนหนึ่งนะครับนี่อายุ4
ครับ
ปีแล้ว
ครับ
ตอน4 ปีเนี่ยพาดผ่านมา เฮารู้จักกับสูตรใหม่เนี่ยตอนเวลาไหนครับ
พอดีคุณเจี๊ยบก่อนแนะนำมาว่าไอ้ตัวเก่าเนี่ยว่ามามีแล้วมันจะใจพัฒนาเป็นสูตรใหม่เป็นผง
ครับ
แล้วเนี่ยใจง่ายตัวอย่างเงี้ยครับ
ไคโตซานก็เป็นผง
ใช่
นะครับแล้วก็เวอร์แพนก็เป็นผง
ครับ
ตอนนี้ใจง่ายกว่าเดิม
ใจง่ายกว่าเดิม
มันง่ายกว่าเดิมจะไดครับ
ก็เวลาตักก็มันก็ปริมาณมันพอๆกันแล้วก็เลยใส่แล้วเนี่ยมันปริมาณ เต่าเดียวกัน
ตอนเดียวกัน
ครับ
บ่ยุ่งยาก
บ่ยุ่งยาก
แล้วก็ละลายแล้วก็หั่นความชัดเจนขึ้น
ใช่ ถ้าเป็นน้ำนี่มันต้องไปจั่งไปตวงแล้วเนี่ยมันกะบ่ถูก
อ๋อ
เป็นน้ำเป็นขวดครับมันกะบ่ถูก
อันนี้คำว่าง่ายคือเขาใจจ้อนอันเดียว
ใช่
อันนั้นต้องไปใจฝามันถูกครับเป็นซีซีแหม
ใช่ ใช่
ไอตัวนี้ใจจ้อนอันเดียวตักตึงเวอร์แพนอะมิโนตักตึงเวอร์แพนไคโตซานถูกครับ
ใช่ครับ ครับครับ
ง่ายเลย
ง่ายเลยครับ
ง่ายปุ๊บ แล้วผลของการที่เฮามาใจ๊น่ะ เริ่มใจ๊ตั้งแต่เมื่อใดครับ
ก็ประมาณต้นปี๋นี่ก็ครับ
ต้นปี๋ 68 นี่นะ
ครับผม
มกราเนี่ย
ครับ
ตอนนั้นเอามาทำช่วงตี้ทุเรียนเฮากำลังเป๋นจะใดพ่อง
ตอนนั้นจะเอาหน่วยมัน
จะเอาหน่วยมาละ
เอาหน่วยมัน เลยทำฉีดเพื่อทำใบมันครับ
ทำใบก่อน
ครับ
สะสมอาหารใบ
ครับผม
ในตอนมกรานะ
ครับผม
แล้วก็พอสะสมอาหารเสร็จ มันก็จะออกดอก ออกดอกเป๋นใดพ่อง
ต้น 4 ปี๋นี่ก็ออกดอก แต่มันบ่ติดลูก
กะ
ครับ
ออกดอกนักก็ออกดอกกี่ต้น
ออกดอกนี่จะสัก 10 กว่าต้นครับ
10 กว่าต้น
10 กว่าต้น
ก็ถือว่าจะเป๋นสอนเป๋นแล้วเนาะ จะเป๋นครั้งแรกเป๋นสาวเนาะ
ครับผม
มันเป๋นสาวจี๋แล้วเนาะเนี่ย
ครับ ครับ
หมายความว่ามันออกมา 10 กว่าต้น
ครับ
ตอนนั้นพอตอนตี้มันออกมา 10 ต้นนั้น เฮาดีใจ๋ก่อ
ดีใจ๋ครับ แต่ว่าเวลาตี้มันออกดอกแล้ว มันจี๋มันบานแล้วนะ มันก็หล่นไป แล้วก็มันมีออกมาอีก บางต้นนะสามรุ่นเลย ตอนนี้ก็ยังมีอยู่อีก
เพราะตอนนั้นเฮาบ่เข้าใจ๋วิธีก๋านบำรุงหรือเปล่า
ใช่ครับ ใช่ เพราะว่า <laughs> บ่ฮู้จักว่าวิธีมันจะเอาหน่วยมันจะใดครับ
อ๋อ แล้วก็บ่ถามใผ
บ่ถาม
ครับ ฮักใจ๋ฮักอย่างเดียว แต่บ่ถามใผว่าจะเอาดอก จะฉีดตั๊ดใด
ครับ
นะครับ จะฉีดตั๊ดกิ่งกา ครับ จะฉีดตั๊ดใบกา ครับ จะฉีดทรงพุ่มมันกาจะใด ครับ เฮาบ่มีความฮู้
ครับ
แล้วเฮาเรียนรู้เพิ่มเติมจะใดพ่องครับ
ถ้าต๋อนนี้ก็เหมือนกับปี๋ เพราะมีต้นใหญ่อยู่ต่อตี้ผมทำนั่นแหละ ที่นี่ อย่างกับตี้เปิ้นบอกว่าต้องคัดดอกมันออกอย่างเงี้ย อ๋อ แล้วครับเนาะ มันดอกนักอะครับ ต้นใหญ่ตี้มีต้นใหญ่อยู่ประมาณหกต้น
ครับ ต้องใส่เอาดอกออกพ่องนี่นะครับ
ใส่เอาดอกออกพ่อง
เว้นช่องให้มันมีอากาศเข้าพ่อง
อ๋อ ครับ
เนาะ ถูกครับ
ครับผม
แล้วก็ทำหื้อต้นเนี่ยนะครับ มันจะหื้ออาหารหื้อมันแบบไปเลี้ยงดอกนักเกินไป
ครับผม
อันนี้พอเข้าใจ๋แล้วนะครับ
เปิ้นว่าแบกอยู่อะ
อ๋อ เปิ้นบอกเฮาแล้ว
ก็บอกเขาแล้วว่าแบกนักล้ำไปว่ะ
อ๋อ ดอกแบกนักก็ต้องแต่งดอกออกพ่อง
ครับ นะครับ อาหารบ่ปอ
บ่ปอ ครับ เพราะตอนเป๋นผลก็เหลือไว้จ๋ำนวนนึ่ง
ครับ
อ๋อ อันนี้ได้เข้าใจ๋แล้วเนาะ
ครับ ครับ
ตอนนี้ได้เข้าใจ๋แล้วแต่สิ่งตี้เฮาภูมิใจ๋คือ
ครับ
ต้นต๋ายแล้วฟื้นมาเกือบต๋ายแล้วฟื้นขึ้นมา
ครับ ครับผม
มีความสุขอยู่ตรงนี้
ครับ
ดังนั้นวันนี้เฮาก็คงอู้กั๋นแค่เพียงว่าสิ่งตี้เฮาเห็นก็คือ จากต้นตี้มันเหลืองดูแลบ่ดี เข้าใจ๋วิธีก๋านดูแลคือมันมีอาหารตี้ดีแล้ว
ครับผม
นะครับ ต้นมันจะต๋ายอยู่แล้ว แต่มันฟื้นขึ้นมา ส่วนเรื่องของก๋านดูแลนั้น เดี๋ยวเฮาศึกษากั๋นใหม่
ครับผม
ใจ๊ผลิตภัณฑ์นี้เข้าไปช่วยเหลือ
ครับผม
เอาเฉพาะเรื่องก๋านตี้ว่าต้นมันฟื้นมาเนี่ย มีความสุขจะใดพ่องแล้ว
ครับ ก็มีความสุขดีครับ เพราะว่าเวลาใจ๊แล้วอะ ไอ้โรคอย่างเงี้ย มันก็จะบ่มี จะบ่เกิดขึ้น หนึ่งของโรคแล้ว แล้วเนี่ยใบก็จะงาม ถ้าหากว่าใจ๊ผลิตภัณฑ์ตั๋วนี้แล้วอะ เฮาก็จะได้สบายใจ๋ เพราะว่าถ้าเฮาบ่มีเวลาตี้จะไปฉีดตุ๊กอาทิตย์เนี่ย 15 วันก็พ่นก็ได้ แต่ใบมันก็ยังคงงาม แล้วมดแมงอย่างนี้ก็บ่ใค่มีตี้จะมายุ่ง ตั้งดินก็ ถ้ามันมีปัญหาก็ใจ๊ผสมแล้วก็ราด ราดทางโคนดินตวย
ครับ
ครับผม
อันนี้ก็คือหนึ่งในสิ่งที่เรียกกันว่าความมหัศจรรย์เริ่มต้นนะครับของการเริ่มต้นที่เอาทุเรียน 260 กว่าต้น อายุ 2 ปี รอดมาจนถึง 4 ปี และก็มีใบที่สมบูรณ์ มีต้นที่สมบูรณ์ขึ้น แต่องค์ประกอบของความรู้ในสิ่งรายละเอียดต่างๆ เพื่อให้ได้ผลผลิตนั้น ขณะนี้พี่สนองกำลังศึกษาอย่างจริงจัง เพื่อที่ว่าปีหน้าจะได้ชิมผลผลิตของอายุ 4 ปีนี้ให้เต็มที่เต็มทาง นี่ก็คือความสะดวกสบาย อีกหนึ่งอย่างที่พี่สนองยอมรับก็คือว่าความง่ายในการผสมนะครับว่าใช้ง่ายและมันก็ละลายไวนะครับผสมโดยใช้ช้อนเพียงช้อนเดียว ตักทั้งอะมิโน ตักทั้งไคโตซานแล้วก็รู้สึกว่าสิ่งนี้สามารถช่วยให้ต้นทุเรียนที่กำลังนั่งแท่นเตรียมตัวตายนะครับได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมา เพื่อรอปีหน้า เพราะขนาดนี้เพาะบ่มความรู้อย่างจริงจังเกี่ยวกับทุเรียน จากผู้ที่เรียกกันว่าที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์3เกลอเวอร์แพนท่านบอกทุกรายละเอียดครับว่าวิธีการไว้ดอก วิธีการไว้ผล วิธีการบำรุงดูแลแล้วต้นนะครับที่สำคัญการตัดแต่งทุกอย่างเป็นเรื่องของการทำให้ฮอร์โมนมาเต็มที่อย่างไร วันนี้พี่สนองได้รู้แล้ว และนี่คือหนึ่งในความภาคภูมิใจของทุเรียนถิ่นหนาวครับที่หมู่9แห่งนี้นะครับอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ถือว่านี่เป็นต้นแบบอีกต้นแบบหนึ่งของการใช้3เกลอสูตรใหม่ เพื่อสร้างความใช้ไรให้กับสวนตัวเอง วันนี้เราทั้งสองขออนุญาตลาไปก่อน โอกาสหน้าเจอกับความสุขแบบนี้กับทุกพื้นที่ในประเทศไทยกับ3เกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ นวัตกรรมใหม่ใช้ไรยิ่งกว่าเดิมครับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ ใช้ง่ายละลายไว เห็นผลทันใจ ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ไม่มีสารพิษเจือปน เพิ่มผลกำไร เกษตรกรรมไทย ยั่งยืน ยั่งยืน เย้